เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะก็กลับมาพบกับผมนะครับ TradeSart หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวอันนี้เห็นเปิดก่อนเลยนะครับ อ่ะ ตอนนี้นะครับผมตั้ง อ่าเขาเรียกว่าแนวรับไว้นะครับ แล้วก็เห็นว่าน่าจะขึ้นนะ อ่ะ กดขึ้นไปก่อนเลยนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับเรามาเทรดกันด้วยทุน ห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ อืม ก็วันนี้น่าจะได้ อ่าลองอะไรใหม่ๆให้คุณผู้ชมดูบ้างนะครับ แต่ว่าเทคนิคเก่ามันใช้ได้ไง มาถึงก็เลยเปิดก่อนเลยนะครับ อืม ผมตีแนวรับไว้ก็คือตรงไส้เทียนเนาะ อ่ะ มันลงมาผมขอเข้าเพิ่มนะครับ Bitcoin นะครับ เป็น Sideway มาตลอดนะ แล้วก็ทำเป็นแนวรับเล็กๆ เป็นไส้เทียนนะฮะ เราเข้าระยะสั้นอยู่แล้วนะ เราก็เลยกดเพิ่มได้นะฮะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการบริหารเงินบริหารความเสี่ยงด้วยนะครับผม อ่ะ ตัวนี้ครับอีก เจ็ด วิน่าจะไม่รอดนะครับ แต่ว่าตัวที่เหลือที่เราซ้ำไปก็น่าสนใจอยู่ ยี่สิบ วิครับ รอดูกันต่อไปนะฮะ ลงเว้ย เดี๋ยวเพื่อน โอ้โห ยังไงดี ได้อยู่แบบนี้นะครับ เอ้าเหวี่ยงไปปิดออเดอร์หนึ่งนะครับที่เราเข้าไป แต่เมนที่เราเข้ารัวๆอยู่นะครับ ก็ยังได้อยู่นะ กำไรมาครับในชุดแรก กำไรมาเท่าไหร่วะเนี่ย อื้อหือ ไม่ถึงหนึ่งดอลลาร์นะครับ อ่ะ หาตัวอื่นเล่น Ethereum นะครับ ยังไม่สวยเท่าไหร่ Bitcoin เนี่ย ถ้ามันขึ้นไปแตะ หนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์ เนี่ย น่าเล่นนะครับ แต่ผมขอแยบไปก่อนนะ เราแยบในกรณีที่มันอาจจะขึ้นแค่นี้นะครับ ลองดูครับ ไม่ลองไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ แยบไปเพิ่มอีกนิดนึง ยิ่งขึ้นยิ่งกดครับ ใช้ทุนไป ห้า ดอลลาร์นะเมื่อกี้ นิ่งเว้ย อ่ะ ลงอยู่นะครับ ลงอยู่ คิดว่าน่าจะได้นะครับ ห้า อันนี้ อย่าเพิ่งขึ้นเพื่อน นิ่งๆไว้ครับ ใจต้องนิ่งจริงๆ อ้าว ดีดลงมาแล้วนะครับ ดีดลงมาแล้วนะครับ คือแนวต้านที่ หนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์ เนี่ยค่อนข้างแข็งนะครับ เพราะมัน Sideway ตรงนี้นานมากนะฮะ อ่ะ อันนี้เราเข้าก็คือเราใช้ดวงนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เข้าที่แนวต้านเป๊ะๆนะครับ อืม ฝนตกหนักมากไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงฝนหรือเปล่านะ นะครับ อืม ขออภัยจริงๆสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดมีเสียงฝนด้วยนะ อ่ะ เอามันลงมาแบบนี้ผมขอขึ้นต่อละกันนะเพื่อน ติดตรงไส้เทียนพอดีเลยนะครับ เอากำไรมาเล่นก่อนสักห้าดอลลาร์นะครับ ขึ้นอยู่ครับผม ขึ้นอยู่นะครับ อ้าว โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำดีดลงแรงแบบนี้ เออ ถ้ามันดีดแบบนี้น่าสนใจนะครับ น่าสนใจที่เราจะซ้ำนะฮะ เพราะว่ามันเป็น Sideway นะฮะ หลักๆเนี่ยผมจะเทรดถ้าเป็น option นะ จะเน้น Sideway นะครับ มันเล่นง่ายนะ ขึ้นก็ได้ลงก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปซีเลยมันจะไปทางไหน มันต้องเข้าตรงกลางอยู่แล้วไง อีก ยี่สิบ วิครับ ขึ้นหรือลงเพื่อน แค่ สิบ วิเท่านั้น สิบเอ็ด วิครับ ลงว่ะ เด้งไปหน่อยดิ อื้อหือ มันเด้งลงเนี่ยครับ มันใส่มันได้ยินเรา นะครับ เสียกำไรไป ขอซ้ำอีกนิดนึงนะ อ้าว ตรงนี้สวยครับ ตรงนี้สวยครับ จัดไปครับ รอมันลงมาใกล้ๆ แล้วก็จะซ้ำนะครับ อันนี้เราเอาทุนมาเล่นแล้วนะครับ เมื่อกี้เรากำไรมาเล่นนะ เราเลยไม่ซีเรียส ไอ้จังหวะนี้แหละเราต้องซีเรียสแล้วนะครับ แต่ก็จำกัดความเสี่ยงกันด้วยนะฮะ อย่าไปลงหมดทีเดียวนะครับ เหลือไว้ให้แก้เกมกันด้วยนะครับ เพราะว่าการวิเคราะห์แบบเทคนิคอลนะครับ ไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ Money Management จึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ลงมาแตะแนวรับแบบนี้ก็น่าขึ้นนะครับ นี่ผมเข้าไปรัวเหมือนกันนะ ผมเข้าไปรัวค่อนข้างมั่นใจนะครับ เพราะว่ามันเป็น Sideway นะครับ ผมค่อนข้างมั่นใจนะว่ามันจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ โอ้โห มันดีดลงว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยอดเก่าไม่มีด้วยนะครับ ขอดูก่อนนะ ตรงนี้มี สามสี่ ดอลลาร์นะครับ เป็นทุนแล้วก็ขอซ้ำหน่อยแล้วกันนะ ยังมีแววขึ้นนะครับ ยังมีแววขึ้นอยู่นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยคือ หนึ่งเก้าเก้าร้อย เนี่ยจะเป็นแนวรับจิตวิทยานะครับ แล้วก็ สองเลยคือเป็น Sideway นะ มันต้องกลับเข้าไปนะครับ ยกเว้นมันหลุดจริงๆ ถ้ามันหลุดจริงๆเราก็ต้องยอมรับนะครับ แต่ว่านี่ไง ดีดขึ้นแล้วจริงๆด้วยนะครับ มีแรงซื้อเข้ามาครับ มีแรงซื้อเข้ามานะครับ ได้ลุ้นครับ ถ้าเราพลาดนี้อาจต้อง cut loss เลยนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเทรดต่ออีก สิบหก ดอลลาร์ แล้วก็รับความเสี่ยงไปว่าอาจจะตามทุนคืนไม่ได้นะครับ แต่การวิเคราะห์กราฟเทคนิคอลมันต้องเป็นแบบนี้ครับ มันต้องขึ้นเนี่ยครับ ของมันแน่จริง คลิปนี้ผมใส่รัวผมบอกเลยนะครับ บวกมา เก้า ดอลลาร์ครับ ตอนนี้กลับมาเป็น สามสิบห้า ดอลลาร์นะครับ สามสิบเจ็ด ถ้าที่เหลือปิดนี่ก็ได้กำไรอยู่มั้งนะครับ เข้าไปรัวเลยนะครับ กี่ออเดอร์วะเนี่ย ได้อยู่นะครับ เท่าทุนนี่หว่า ขอเข้าเพิ่มนิดนึงนะ เพราะว่ามันต้องดีดกลับขึ้นไปครับ มันเกิดการกลับตัวตอนนี้ price action คือแท่งเขียวกลืนกินนะครับ แท่งเขียวกลืนกินแท่งแดงนะครับ เป็น engulfing นะ ขอเข้าตรงแนวรับตรงตูดไส้เทียนอีกนิดนึง ใช้ทุนไปประมาณ เจ็ด ดอลลาร์นะครับ ตอนนี้เหลือ สี่สิบสอง ดอลลาร์นะครับ ก็คิดว่าขึ้นนะ กดรัวเลย คลิปนี้ผมใส่รัวจริงนะครับ อืม ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว มีแรงซื้อครับ แท่งเขียวกลืนกินเป็นสัญญาณกลับตัวนะครับ สวยไหม สวยอยู่นะ อีกนิดดิเพื่อน ขยับขึ้นไป ไหวปะเนี่ย ลุ้นครับ วิเคราะห์ตามเทคนิคแล้วก็ต้องมั่นใจครับ ถ้าไม่มั่นใจก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ การที่เราไม่เสี่ยงนะครับ แปลว่าเราเสี่ยงนะครับ เข้าใจไหมครับ อืม ถ้าเราจะลงทุนเราต้องเสี่ยงครับ จะต้องมั่นใจแล้วก็วิเคราะห์ให้ดีนะครับ คิดว่าได้นะที่เหลือ เข้าเยอะด้วยนะครับ กำไรบานเลย อ่ะ ตอนนี้ดีดกลับมาเกินทุนแล้วนะครับ เราสามารถเอากำไรไปต่อยอดได้นะครับ เรียบร้อยครับ สบายสบายครับที่เหลือ อ่า ค่อยโล่งหน่อยนะครับ ได้มากี่ดอลลาร์วะเนี่ย เกินสิบนะครับ รวมทั้งหมดน่าจะประมาณหก เอ่อ สิบห้า ดอลลาร์นะครับ อืม ก็ได้มาหน่อๆนะครับ แป๊บเดียว ห้าร้อย บาทไทย หกร้อย บาทไทยนะครับ ก็อ่ะ ปิดคลิปเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้น่าจะได้อะไรกันเยอะอยู่นะ สำหรับการเล่นแบบ Sideway อีกรอบหนึ่งนะฮะ อ่ะ สวัสดีครับ